เดินทางมา
ศาลนาคราช
ศาลนาคราช
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่มีจริง
ที่มีจริง
ในทั่วจักรวาลนี้
ในทั่วจักรวาลนี้
ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลาย
และพวกคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลาย
ขอให้มึงตาย
ขอให้มึงตาย
มึงได้เงินเขาไป
มึงได้เงินเขาไป
ด้วยความไม่สมัครใจ
ด้วยความไม่สมัครใจ
หลอกหลอนตลอด
หลอกหลอนตลอด
ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
ขอให้มีอุบัติเหตุ
ขอให้มีอุบัติเหตุ
ฉับพลัน
ฉับพลัน
มือก็ขาด
มือก็ขาด
แขนก็ขาด
แขนก็ขาด
ขาก็หัก
ขาก็หัก
ตายทันใจ
ตายทันใจ
ตายทันจิต
ตายทันจิต
เขาลำบากอยู่แล้ว
เขาลำบากอยู่แล้ว
มึงก็มาทำกันอีก
มึงก็มาทำกันอีก
ขอให้ตกนรก
ขอให้ตกนรก
ในชาตินี้
ในชาตินี้
วินาทีนี้
วินาทีนี้
ขอให้มึงโทร
ขอให้
ที่ไหน
ที่ไหน
ก็ขอให้
ก็ขอให้
เทวดา
เทวดา
สาปแช่ง
สาปแช่ง
ตายทันใจ
ตายทันใจ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
เกิดชาติหน้า
เกิดชาติหน้า
ให้เป็นใบ้
ให้เป็นใบ้
ตาบอด
ตาบอด
หูหนวก
หูหนวก
ขาไม่มี
ขาไม่มี
มือไม่มีกด
มือไม่มีหมด
สาธุ
สาธุ
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ